ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
ขอบคุณนะคะน้องจ้ะ
เดี๋ยวพอแล้วแบ่งมั่ง เพื่อน
ไอ้ยะ
อย่าว่างั้นงี้เลยคือเดี๋ยวถ้ามันมากกว่านี้ถ้าเป็น100 ล้านวิวอ่ะ มันจะเข้าถึงตัวยาก
ก็ไม่มีปัญหานะเพื่อน
ไม่ ฝากให้โอมเซ็นให้หน่อยฝากให้โอมเซ็นให้หน่อย เราคนกันเองจะเซ็นบ้าอะไรเรา
เจ๊รู้ว่าหนูชอบกินของโปรดหนูเลยขอบคุณน้องสาวซื้อมาให้อ่ะ
ไม่ฝากไปให้โอมค็อกเทล
ว้าย อะไรอ่ะอะไรก็อมอะไรก็อม
อะไรกัน
ก็เนี่ยพวกเนี้ยทำเป็นมาขอเซลฟี่ขอลายเซ็นเอาขนมมาให้เราก็นึกว่าเอามาให้เรา
แต่เราก็ต้องยินดีด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่าเรายินดีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนทักทายคุณผู้ชมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
จริงๆอ่ะเขาล้อเล่นทุกคนเนี่ยเขาอยากจะแสดงความยินดีกับพี่ตั๊กทั้งนั้นแหละเพราะว่าเพลง
ดึงดัน
ณวันนี้ 20 ล้านวิวแต่เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมมันก็จะเริ่ม
ขึ้นเป็นร้อย
ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยตอนนี้
ขึ้นเป็นร้อย
ทะยานมาก
ขึ้นเป็นร้อยแน่ๆ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้จริงใจไหมเนี่ยจริงใจไหมเนี่ย
ยินดีกับน้องโอมด้วย ตั๊กด้วยล่ะ
แต่ว่าอย่างนี้นะหนูก็ยินดีกับเจด้วยเนาะแบบว่าเพราะหลานก็ออกเทปนี่เนาะหลานก็ออกเพลง
บอกไปฮะ
มาข่าวนำในเรื่องของบางปอนภูมิพยาตอนนี้2แล้วเหรอ
200
ล้านวิว
ใช่ไหม20,000 วิว
ล้อกันเล่นคุณผู้ชมค่ะจริงๆน้องก็ยอดวิวก็ขึ้นเพื่อพัทยาเพลงดี
บางปอนก็เพลงดีเพลงน่ารัก
แต่อยากรู้ว่าพี่ตั๊กรู้สึกยังไงกับการกลับมาร้องเพลงเห็นบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ก็รู้สึกว่า
ไม่เอาเสียง
สอง
ไม่ใช่เสียงสองนี่เสียงไหมคะ
ตื่นเต้นคุณแม่ตื่นเต้น
ใช่
เพราะไม่ได้จับไมค์มาตั้ง 20 ปีไม่ได้ออกเพลงมาตั้ง 20 ปีแล้วเจ๊เนาะ
จริงๆนะคุณแม่นักร้องให้พี่ทำอาชีพอะไรต่อมีอะไรก็ต้องสุดท้ายก็ต้องกลับมาร้องเพลง
ใช่ไหม
ใช่เห็นด้วยค่ะเหมือนกับแม่ค้าคนต่อไปนี้
ทำไม
ต้องบอกว่าเป็นแม่ค้าโดยอาชีพแม่ค้าเลยคือเป็นมาตั้งแต่คุณแม่จนบัดนี้ลูกก็เป็นการสืบทอดอาชีพของคุณแม่แล้วก็บอกว่าอร่อยยังคงความโบราณไว้เหมือนแม่ทำเป๊ะเลย อยากชิมไหมกลิ่นโชยมาแล้วขอต้อนรับปลาหมึกทุบทรงเครื่องโบราณจากบ้านโป่งราชบุรีค่ะ เย้ พี่เดือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ พี่เดือน
นี่เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนี่คือปลาหมึกทุบไม่ใช่ปลาหมึกบดเนาะพี่เดือนเนาะทุบเป็นทุบ
ไม่ใช่ค่ะปลาหมึกทุบ
ใช้ทุบเอาใช่ไหม
คุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อยากชิมไหมพี่เดือนค่ะก่อนคุยขอชิมก่อนเลยนะอยากให้ทุกคนได้ชิมลองดู
อยากเอา อ่ะเจ๊เจ๊มากระทงหนึ่ง
มา บอกเลยว่าไม่เหนียว
เหรอคุณแม่เหรอ
ใช่ใช่
เคนบอกว่าโอ้โหเป็นตำนานเลยเหรอ
ตำนานค่ะกี่ปีแล้วพี่เดือนจ๋า
70 กว่าปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่รุ่นแม่เหรอ
รุ่นแม่ค่ะ
อืม
บอกให้
อร่อยมาก
นี่ ทำไมมันดู
อร่อยมาก
ว้ายตายแล้ว
นุ่มนิ่มอย่างเงี้ย
มันนุ่มมากเลยคุณแม่
พี่เดือนค่ะกระทงเท่าไหร่
เมื่อก่อนแม่ขายอยู่กระทงละ50แต่เดี๋ยวนี้ไม่
อร่อยมากอ่ะ
อ่า
ได้ทำเป็นกระทงแล้ว
จ้ะ
เรา modify มาเป็นกระปุกเพราะว่าจะได้
อ๋อ
สำหรับคนที่เดินทางไกลหรืออะไรได้เป็นของฝากของขวัญของกำนันได้
อืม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 
ไม่หกไม่กระชอก
ใช่กระปุกละ100ค่ะ
อร่อยอ่ะ เนี่ย
เห็นไหม
คือเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนหันไปดูที่เขียงพี่เดือนนิดนึง
อืม
ตาขาที่เห็นก้อนๆนั้นนั่นคือเขียงค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเค้กช็อกโกแลต
คุณแม่นั่น
เป็นเหล็กนะ
เขียงเป็นเหล็กเหรอ
เขียงเหล็กค่ะกันแล้วค่ะ
อุ้ย
หนัก
ใช่
หนักมาก
พี่เดือนจ๋าตอนสมัยที่แม่ทำอะเขียงเท่านี้ไหม
โอ้เจ๊เนาะ เจ๊เนาะ
เท่านี้ค่ะแต่ว่ามันอาจจะสึกไปบ้างแล้ว
โอ้โห รู้แล้ว
อ๋อ
เพราะ
ว่าทำไมมัน
ฮะ
ในการที่เราทุบเราอะไรพวกนี้
ถึงนิ่ม น้ำจิ้มอร่อยมากใส่อะไรบ้างคะพี่เดือน
มันจะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็มีส้มมะขามเปียกแล้วก็มีน้ำบ๊วยค่ะ
น้ำบ๊วย
พริกกระเทียมรากผักชี
นี่ไง
อันนี้ก็เป็นสูตรดั้งเดิมเหมือนกัน
รสชาติถึงอร่อย
ใช่ค่ะสูตรของแม่ดั้งเดิมเลย
สูตรตั้งแต่แม่มาเลยอ่ะ
เอาแล้วบอกหมดเนี้ยไม่กลัวคนเขามาทำ
อืม
มันต้องมีสัดส่วนไงคะ
อ๋อ สิ่งหนึ่งที่พี่เดือนจะไม่ใส่คือไม่ใส่แบะแซ
ไม่ใส่ค่ะแบะแซเราไม่ใส่แน่นอน
อ๋อ ทำไมอะคะเพราะอะไร
ไอ้แบบแซมันใส่เพื่ออะไรแม่
เหนียวเหนียว
มันจะเหนียว
เหนียวหวานไงตั๊ก
อ๋อเหรอ
มันจะเหนียวเกินไป
นอนแล้วก็หวานแหลมเนาะ
ใช่ ใช่
เอาแบบแซเนาะแต่ว่าเห็นบอกว่าสมัยก่อนเลยนะพี่เดือนเนี่ยเขาแบบไม่ได้อยากจะมาขายปลาหมึกแบบนี้นะตอนนั้นอยากทำงานอะไรเอ่ย
อืม
เราก็เรียนแล้วเราก็อยากจะทำงานแบบแต่งตัว
สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อื
สวยๆใช่
ม
ค่ะ
ใส่รองเท้าส้นสูงแต่ง
ใช่
แล้ว
หน้าทาหน้า
แต่งหน้า ถูกต้อง
วันหยุดได้ไปเที่ยว
ได้หยุดได้พักผ่อน
เออ เรียนอะไรสาขาอะไรจ๊ะ
เรียนการตลาดค่ะจบ
แล้วได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้เลยก็มาใช้ปลาหมึกเอามาใช้ที่ปลาหมึกนี่แหละค่ะ
นี่ไง
มาใจกับปลาหมึกเนี่ย
ค่ะ
เห็นบอกว่าในชีวิตเนี่ยสิ่งที่เบื่อมากที่สุดคือเบื่อการเดินทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
ทำไม
เมื่อก่อนตอนเรียนนั่งรถไปกลับค่ะบ้านโป่ง
พี่เดือนอยู่บ้านโป่ง
ใช่ค่ะนั่งรถไป
ไปเรียนที่ไหน
เข้ามาเรียนที่
มหาลัยมสยาม
เที่ยวเอาอย่างนี้
ใช่ค่ะไปกลับ
ทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ
จนจบ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่เช่าหอ
เคยอยู่แล้วค่ะแต่มีความรู้สึกว่าเราไม่คุ้นชินเราไม่เคยคือเรียนเสร็จแล้ว
ไม่ชอบไปอยู่ที่อื่น
ใช่แล้วเราพอเราเรียนเสร็จแล้วเรากลับมาอยู่หอมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเราอยู่คนเดียวอ่ะเราไม่
เหงา
ไม่ชอบไม่ชอบ
เหงาใช่ไหม
มันไม่สนุกมันเหงา
ติดแม่หรือเปล่าคะเป็นคนติดแม่ติด
คงจะประมาณ
ติด
ครอบครัว
นั้น
บ้านติดแม่เนาะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เลยกลายเป็น
อืม
DNA เข้าไปเลยนะพี่ไฮติดตอนนี้คือรุ่นลูก
อืม ลูกก็เป็นเหรอฮะ
ลูกก็เรียนอยู่ก็ไปกลับเหมือนกัน
ตอนนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลานล่ะหลาน
น้องชาย
เป็นไหม
น้องชายเป็นเหมือนกันค่ะ
น้องชายเป็นไหม ไปกลับเที่ยวเอาเหรอคะน้องชายค่ะน้องชายกับสามีมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่พูดถูก สวัสดีค่ะ
เขามีมานะดีเนาะ
ค่ะน้องตอนนี้จบแล้วค่ะ แต่ตอนที่เขาเรียนใช่ค่ะ
ต้องตื่นกี่โมงอย่างนั้น
ตื่นกี่โมงไปเรียนอ่ะ
พี่เดือนตื่นตี 5:30ค่ะ ขึ้นรถให้ทันเที่ยว6 โมงเช้า
เพื่อที่จะเข้าเรียนทัน8 โมง
ใช่
เดี๋ยวนะ แล้วจบอ่ะหมายถึงว่าตอนเลิกเรียนอ่ะกลับบ้าน
กลับบ้าน
ถึงบ้านกี่โมง
ก็แล้วแต่บางวันนะคะ
บางวัน
บางวันเลิกเร็วก็2-3 โมงก็ถึงแล้วบางวันก็2-3 ทุ่มเหมือนกันรถเที่ยวสุดท้ายยังเคยขึ้นเลย
แล้วไปมายังไงถึงได้มาขายปลาหมึก
เริ่มเดิมทีเลยเนี่ยแม่ก็ทำเราก็ช่วยแม่
แม่ทำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็ช่วยแม่ขายของอยู่แล้ว จนแม่เสียค่ะเราก็เลยเข้ามาเต็มตัว
มารับช่วงต่อจากแม่เลย
ใช่
เป็นเจน2เลย
ใช่ค่ะ
หมดแล้วคุณเอานี้ไหมฮะ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกพี่เดือน
ในขณะเดียวกัน
มันคือแบบมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาไงนึกออกไหมไม่ต้องมามีแบบวางหลาย ๆ อัน คือมีอันนี้วางนิดนึง อันนู้นวางหน่อยหนึ่งทุกคนเมินกระทงมาก แต่พอให้ชิมเท่านั้นแหละคุณผู้ชมอยากให้ไปดูกระทงของสองสาวนั้นมากเลยนะคะ ตอนนี้เกลี้ยงแอตแตดแล้วค่ะ
เกลี้ยงจริงอร่อยจริงค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาทุบปลาหมึกสดๆบนเขียงเหล็กในตำนาน บอกเลยว่าหอมไป3 บาน8 บานค่ะ
หญิงทำ
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูกระทงของสองสาวนั้นมากเลยนะคะ ตอนนี้เกลี้ยงแอตแตดแล้วค่ะ อะไรนะเกลี้ยงแอตแตด
คุณคะ
หนามาพูด
ดิฉันว่ากระทงมันเล็กไปสำหรับคุณสองคน
คุณรับอันนี้ไปเลยอ่ะอร่อยใช่ไหมจ๊ะ
ขอกลับอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
แล้วหยุดไม่ได้ด้วย
เห็นบอกว่าพี่เดือนเข้ามาช่วยตอนตั้งแต่คุณแม่ป่วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มป่วยนี่คือเข้ามาแล้ว
เริ่มเข้ามาค่ะ
แล้วมาเต็มตัวตอน
ที่แม่เสีย
คุณแม่เสีย
กดดันไหมแม่ทำไว้ดีอะไรเงี้ยพี่เดือน
ก็มีบ้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าดั้งเดิมของแม่ก็มีเยอะอยู่
โอ้เนาะ
ใช่แล้วเรา
กดดันอะไรอ่ะ
บางทีเราก็กลัวว่าเวลาเรามาทำแล้วลูกค้าเขา
รสชาติมันเพี้ยนไป
อาจจะเพี้ยนหรือว่าลูกค้าอาจจะไม่ยอมรับเราอะไรอย่างนี้ แต่โชคดีตรงที่ว่าตอนเริ่มทำจะมีน้องชายกับแม่เขาจะทำกันอยู่แล้ว
ค่ะ
พอแม่เสียปุ๊บเขาก็ยังเห็นน้องชายเราอยู่และน้องชายช่วยแม่ตั้งแต่เด็ก ๆอยู่แล้ว เราก็เลยเหมือนกับว่าอ้าวโอเค ยังเป็นร้านดั้งเดิม ยังเป็นร้านเดิมอยู่นะไม่ใช่ร้านใหม่
ที่หนูรู้มาบอกว่าอะไรนะขายดีมากทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศต่างประเทศคือยังไงหมายความว่าไง
จะมีลูกค้าที่ว่าเคยอยู่ที่นะคะแล้วเขาก็
หิ้ว
ใช่แล้วหิ้วแล้วก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ดั้งเดิม แล้วเขาก็ไปทำงานอยู่ที่นู่น
ต่างประเทศ
แล้วเขาก็เห็นพอเห็นว่าเรามีขายส่งออนไลน์เขาก็ติดต่อเรามาก็หิ้วไปขายที่ต่างประเทศ
เห็นบอกว่าขายดีขนาดนี้ทำไมมีคนยังมาว่าเราเป็นเต่าล้านปีอยู่ล่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีคนแนะนำว่าน่าจะทำเพิ่มขึ้นเป็นเครื่องจักรนะ เราน่าจะลงเครื่องจักรเราจะได้ยอดขายได้เยอะขึ้นแต่ทีเนี้ย
แล้วมันไม่เอาอ่ะ
มันพี่เดือนคิดว่ามันไม่ใช่ความสุขของเราที่เราจะต้องมานั่งทำเยอะๆ เราเอาแบบในครอบครัวที่ว่าเรา
ที่เราทำไหว
ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ
เราก็ยังทุบอยู่เงี้ยทุกวันอยู่เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะไฟได้แล้วพี่เดือนจ๋า
เดี๋ยวให้น้องพี่เดือนทำเนาะ
ให้น้องทำมาเชิญค่ะเชิญค่ะมาเลยค่ะ
ทุกวันนี้ยังใช้มือทุบอยู่เหรอ
ใช่ค่ะยังทุบอยู่
ยาวเราอยากเห็นกันเนาะเราอยากเห็นกัน
มาดูวิธี
ชื่ออะไรจ๊ะน้องจ๋าชื่ออะไรจ๊ะลูกธงชัยมีเมียยัง
มีเมียยัง
อยากได้เพื่อนแม่ไหมลูกเอาไว้ก่อนนะลูก
คุณแม่ไปแล้วคุณแม่
แม่เฝ้าพระอินทร์แล้วจะไปเฝ้าพระอินทร์กับแม่เขาไหม
ไม่ว่างอ่ะ
เริ่มแรกทำไงก่อนธงชัย
ปิ้งก่อนนะน้องเนาะ
โอ้เขายัง
ไม่มีตะแกรง
อะไรเหรอลูกเหรอ
ไม่ต้องมีตะแกรงเหรอ
จะทำให้ปลาหมึกสุกเร็วครับ
อ๋อ
จะไม่แข็ง
แล้วนี่เหมือนเวลาเราโยนไปแล้วอ่ะปลาหมึกมันจะได้เนื้อมันจะได้ไม่แข็ง
หอมด้วยหอมด้วย
หอมมากเลยแล้วมีลูกจ้างเยอะไหมคะ
ทำกันอยู่3คน
ไม่จ้างลูกจ้าง
ไม่ได้จ้าง
เห็นบอกว่ามีคนติดต่อให้ไปขึ้นห้างก็ไม่ขึ้นด้วย
ไม่ได้ขึ้นค่ะ
ทำไมเดือนหญิงอ่ะจ้าเดือนจ๋า
เราคิดว่าเราทำอยู่แค่เนี้ย
มีความสุขแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องใจอายุเท่าไหร่ลูก
35
ต้องใช่ค่ะเวลาเราย่างเราต้องย่างทีละตัวในเตาแบบนี้ใช่ไหมคะ
หลายตัวก็ได้ครับ
ก็ค่อยๆทำไปแล้วพอเสร็จแล้วต้องอย่างนั้นอ๋อ
นี่ก็กินได้
แล้วก็
ย่างเสร็จแล้วต้องรีบเอาขึ้นมาทุบเลยไม่งั้นมันแข็ง
คุณแม่เขาบอกว่าพอย่างเสร็จปั๊บต้องรีบเอามาทุบทันที
ไม่งั้นมันจะแข็ง
ไม่งั้นมันจะแข็งมันไม่
เคยโดนนิ้วตัวเองไหม
ไม่เคยครับ
จะเคยวันนี้ไหม
อ๋อคือทุบให้เป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะพี่เดือนเนาะ
มันถึงนิ่มไงคุณแม่
โอ้ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
อยากรู้ว่ามีเขียงเหล็กกี่อันธงชัยมีเขียงเหล็กกี่อัน
ก่อนหน้านี้มีอีกอันหนึ่งครับแต่ว่าเก็บไปเก็บมาเราไม่รู้หายไปไหน
อ๋อ
มันจะเป็นรุ่นบางกว่านี้ครับ
เดี๋ยวนะมีเขียงเหล็กอันนึงแล้วต้องมานั่งทุบอย่างเงี้ยคุณแม่
ทีละตัวอย่างเงี้ยเหรอธงชัยคะ
ใช่ครับ
โอ้โหใช้เวลานะ
เสร็จแล้วทำไง
แบบนี้ก็อร่อยนะครับ
เหรอไหนขอชิมหน่อยพี่ชู
ฉีกเจ๊ฉีกมาเจ๊
ทำให้หน่อยพี่เดือนต้องจิ้มน้ำจิ้มไหมคะ
จริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ฉีกจิ้มน้ำจิ้มได้เลย
อ๋อนี่ไง
นะคุณแม่มันนุ่มแล้วไง
ใช่มันนุ่มเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันเป็นเหล็กเนาะ
ใช่
สมัยก่อนค่ะธงชัยคุณแม่ทำแบบนี้ทุกวันทั้งวัน
ก็ช่วยกันทั้งวันนะครับ
เคยนับไหมกี่ตัว
ไม่เคย ก็ช่วยตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบชินแล้วครับ
ตั๊กลองจับกล้ามธงชัยดิ
โอ้ย
ธงชัยเมื่อยไหม
ไม่
เมื่อยครับชินแล้ว
ไม่ชินแล้ว
กล้ามเนื้อก็อยู่ตัวแล้ว
กับพี่เดือนภูมิใจขนาดไหนกับสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ให้
ภูมิใจมากค่ะคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอาชีพนี้เราก็คงไม่มีเรา
ธงชัยละลูก
ครับก็ภูมิใจครับที่เป็นอาชีพที่ครอบครัวเรามีอยู่แล้วแล้วแบบเราสามารถต่อยอดพัฒนาให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นนะครับก็แบบอยากส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานแบบได้ทำต่อไป
เห็นบอกว่าคุณแม่ไม่ยอมขายสูตรด้วย
ใช่ค่ะเคยมีคนมาขอสูตรแม่ไม่ขายแม่บอกว่าเอาไว้ให้ลูกหลานทำกินดีกว่า ค่ะ
ลูกเอาไหมลูกพี่เดือนเอาไหม
ยังไม่ได้เคยคุยนะคะ
แต่ว่ารุ่นเราทำไปก่อน
ใช่ค่ะ
เนาะช่วยกัน
แต่ทุกวันนี้เขาก็ช่วยนะครับวันหยุดก็มา
เขาก็มาช่วยทำ
ช่วยย่างปลาหมึกช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยแพ็คพัสดุช่วยทำของ
น่ารักเนาะดีเด็กรุ่นใหม่ให้เขาทำออนไลน์ก็ได้
ส่งทุกวันไหมพี่เดือน
มีส่งทุกวันค่ะแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อหน้าร้านทุกวัน
เสียดายไหมที่ทุกวันนี้เราไม่ได้แบบว่าไปนั่งโต๊ะทำงานใส่ชุดหรูๆรองเท้าส้นสูงอะไรเงี้ย
นึกเสียดายไหม
ไม่มีความเสียดายเลยดีใจที่ทำตรงนี้มากกว่า
ป่านนี้จะพัดจะผูถ้าไปแต่งตัวสวยป่านนี้ยังไม่เกษียณเลยพี่เดือน
ใช่
อันนี้เรายังเป็นเจ้านายตัวเองใช่เนาะแล้วก็
ธงชัยชอบไหม
ด้วย
ก็ชอบครับชอบค้าขายตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วครับ
เนี่ยเลือดแม่เขาเรียกว่าเลือดข้นกว่าน้ำคุณผู้ชมขาคุณแม่ทำไว้ดีแล้วคุณแม่มีสูตรที่ดีที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นความแข็งแรงอันนี้ตกมาถึงลูกๆและอีกหน่อยก็ตกไปถึงรุ่นหลังๆเก็บไว้พี่เดือนหนูเห็นด้วยไม่ต้องขายเก็บไว้ให้พวกเราได้มีโอกาสไปชิมคุณผู้ชมแวะไปบ้านโป่งไปราชบุรีอันนี้เป็น signature นะคะเป็นของดีเป็นของเด่นที่บ้านโป่งแล้วนะบอกให้ถ้าไปบ้านโป่งถ้าถามปุ๊บเนี่ยเขาจะพูดเลย
ค่ะปลาหมึกทุบ
ปลาหมึกทุบ
คือต้องได้ไปชิมถ้าไม่ไปกินคือไม่ถึงบ้านโป่งคุณแม่
ใช่ใช่คุณไม่ได้มาจริงแวะไปคุณผู้ชมขึ้นเบอร์ให้แล้ววันนี้ขอบคุณปลาหมึกทุบทรงเครื่องขอบคุณพี่เดือนแล้วก็ธงชัยด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณมากจ้า สุดยอดคุณผู้ชมแวะไปชิมค่ะช่วงหน้านะคะ
ทำไมล่ะคะ
มีเรื่องราวทุบเหมือนกันแต่จะทุบอะไรสักครู่เดียว
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style มั่นใจผมมั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเช่าผสมมัลติวิตามิน B
ควงมาเป็นคู่ค่ะน้องยุ้ยและคุณหนึ่งสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแข็งแรงไหมลูก
แข็งแรงขึ้น
โอ้เย่
ใช่ค่ะ
อยากทำงานใช่ไหม
อยากมากค่ะคือแบบห้ามเรื่องทำงานเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ
ต้องเสียใจเรื่องคุณแม่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยรู้ไหมว่าแม่ทุมตอนสาวๆอ่ะสวย
ใช่
ไม่ได้ยุ้ยก็ได้สวยได้แม่
หนูได้ไหมได้มาบ้างไหมลูก
ได้ไม่เท่าค่ะ
คมมาก
ทุกคนเคยเห็นแม่ทุมมัดผมแบบทรงเดียวกับพี่ตั๊กไหมจำภาพแม่ทุมต้องจำผมทรงนี้ได้
ผมรวบตึงคือนอนก็ไม่แกะนะคะบางทีก็ไม่เคยมีปัญหาเลยคือผมก็ยังแบบสวยปล่อยมาผมก็ยังสวย
นะ
ใช่แม่ผมเยอะมากยุ้ยได้แม่ค่ะยุ้ยผมเยอะมากตอนเด็กๆแต่ว่ายุ้ยอยากจะบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเรื่องเส้นผมเพราะเรา รู้สึกว่าเราเป็นคนผมเยอะผมหนาทุกคนบอก
ก็เรามีกรรมพันธุ์ที่ดีอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหาก็ดูแลแต่หน้าห่วงแต่หน้าอย่างเดียว <laughs> พอวันนึงมันมาเกิดปัญหาที่เส้นผมปุ๊บคือทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่เคยบำรุงมาก่อนเลยโชคดีมากที่มาเจอคุณหนึ่งตอนนั้นเนี่ยคือพอยุ้ยมีปัญหาปุ๊บเนี่ยยุ้ยมาเจอคุณหนึ่งแล้วก็มาเจอเซนอันนี้คือช่วยเราได้มากเลยเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนนี่คือแบบตอนที่มีปัญหานี่ผมยุ้ยนี่แบบแสกไปไหนก็ไม่ได้เลยค่ะพี่หม่ำคือแบบแสกปุ๊บมันเป็นขาวๆไปหมดเลยแล้วเราก็ไม่กล้าจะทำผมทรงไหนคือไม่ค่อยกล้าไปทำงาน
มันเกิดจากอะไรอะลูก
คือตอนนั้นเนี่ยยุ้ยคิดเข้าข้างตัวเองว่าช่วงแบบท้องคลอดลูกแล้วก็คิดย้อนหลังไปเอ๊ะหรือว่าแบบเราทำงานตั้งแต่เด็กๆหลายๆอย่างทั้งโดนสเปรย์เครียด
มันองค์ประกอบเนาะคุณ
สาร
ด้วย
หนึ่งเนาะจริงๆ
เคมีโน่น
ครับผม
มันองค์
ใช่
นี่นั่นเนาะ
ประกอบ
ค่ะยุ้ยก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคมันอาจจะมีหลายปัจจัยอะไรเงี้ยแต่ใดๆก็คือพอเราเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเหมาะกับเราอย่างเงี้ยแล้วมันโอเคขึ้นแต่แล้วยิ่งมาเจอตัวเซนตัวใหม่คือเซน plus 2จากเซนตัวเก่าเนี่ยยุ้ยใช้มาเกือบ2ปีพอเซน plus 2ออกมาซึ่งคุณหนึ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาสูตรมาจากเซนตัวเก่า
ครับ
ค่ะ
พอตัวนี้คือแบบทุกอย่างมันแบบเหมือนคูณ2 ปริมาณก็2เท่าสารสกัดก็เข้มข้นขึ้นแล้วสิ่งที่ชอบก็คือ
อืม
มันมีแบบหัวฉีดแบบนี้ค่ะหัวฉีดแบบใหม่ซึ่งมันแบบ
อ่าอ่า
ส่งตรงถึงที่
สามารถ ส่งตรงถึงที่มันคือแบบตรงไหนคือเฉพาะจุดได้เลยค่ะตรงไหนที่มีปัญหาเราฉีดไปเลย
เฉพาะจุดเลยใช่ไหมคะ ขอพี่เทสสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะแล้วสิ่งที่ชอบก็คือ มันเหมือนเดิมเลยค่ะฉีดได้เลยค่ะมัน
เราเนี่ยนะเราเนี่ยนะเข้าตำราเลยนะเราเนี่ยนี่ส่ง
ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ตลกไงตลกตลก
ตรงถึงที่อย่างนี้นี่
โอ
ไม่แสบด้วยค่ะเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์
้
ใน 1 ขวดนะครับสามารถฉีดได้ถึง 1,250 ถึง 1,400 ครั้งขวดนี้ขวดเดียวใช้ได้
ว้าว
2 เดือนกับ 10 วัน
ตัวนี้คือทั้งบำรุงแล้วก็แก้ปัญหาที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่เคยมีปัญหาเลยสามารถใช้เพื่อบำรุงได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเกิดแบบจะมีปัญหาจริงๆอาจจะแบบหนักเป็นเบาอาจจะแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วเหมือนยุ้ยเนี่ยวันนี้คือแบบสบายใจแล้วเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้จะแสกไปตรงไหนก็ได้
ผลลัพธ์ของยุ้ยเป็นไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ของยุ้ยก็คือตอนแรกเนี่ยยุ้ยแบบไปทำผมแล้วก็แบบฉีดสเปรย์แล้วก็โดนหวีหนักๆได้หนักๆสังเกตได้คือแบบมันน้อยมากจนแบบโด่งทักว่าแบบมันไม่ค่อยมีผมเธอแล้วนะ
เราสังเกตได้ว่ามันดีขึ้น จริงๆเซเนี่ยค่ะเกิดขึ้นมาจากผู้ชายคนนี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากคนหนึ่งมีปัญหาของตัวเอง
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาก่อนอื่นเลยที่จะให้คนอื่นใช้ตัวเองทดลองก่อนคิดค้นกับทางที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำเป็นเกี่ยวกับโรงงานผลิตเครื่องสำอางพอเราคิดค้นเสร็จแล้วเราก็ทดลองใช้เองแล้วถ่ายคลิปวิดีโอก่อนใช้
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ว่า ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเชื่ออย่างหนึ่งว่าวิดีโอมันเชื่อถือได้มากกว่ารูปภาพอยู่แล้ววันนั้นแหละครับเป็นวันที่เราเริ่มที่จะบอกคนรอบข้างแล้วว่าถ้ามีปัญหาใช้เถอะตอนเราทำผลิตภัณฑ์ผมอะหนึ่งจะใช้หลักบอกว่า
อืม
ความจริงใจจริงๆเอาจริงๆเลยว่าถ้าทำของทำให้ดีเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหนึ่งแนะนำพี่ยุ้ยอย่างเงี้ยแล้วพี่ยุ้ยใช้เลยครับหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาเสียชื่อหรือว่าเสียคำพูดกับพี่ยุ้ยทีหลังว่าของมันไม่ดีหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำให้มันดีเห็นผลปุ๊บเราก็เลยทำตัวเป็นเซน
อืม อืม
hair tonic ขึ้นมา
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ใช้
เพื่อให้ทุกคนได้ลองใช้ใช่ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่หนึ่ง ทำธุรกิจตัวนี้
เริ่มทำเซนแต่ต้องบอกว่าจริงๆคุณหนึ่งเองได้รับรางวัลเยอะมาก
ใช่ครับ จริงๆจะบอกว่ารางวัลได้ตั้งแต่ปี 2014 ปี 2017 แล้วก็จนปีล่าสุดปี
โอ้
2020 ก็ได้รางวัล Best Product of the Year ปี
ค่ะ
2020 ด้วยเพื่อว่ามาการันตีคุณภาพของตัวเซนแฮร์แคร์ของเราว่ามีรางวัลนะครับผมตัวสารสกัดมีงานวิจัยรับรองสารสกัดที่อยู่ในเซนแฮร์โทนิกแบบ Plus 2 ตัวนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะครับมีอานาเกนมีไฮเคียร่าตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะของเราแล้วก็มีคาเฟอีนตัว Plus 2 เพิ่มเข้าไปอีกใส่สารสกัดจากแอปเปิลอีกอันนึงคือโปรตีนเปปไทด์ผมเราเนี่ยต้องการโปรตีนไปบำรุงเราก็เลยคัดเลือกโปรตีนเปปไทด์ที่มีคุณภาพใส่เข้าไปในนี้ด้วยครับผมและมีเปปโปเมลาแฮร์ตัวนี้จะทำให้ผมเราที่สุขภาพไม่ดีก็จะกลับมาดีขึ้น
ค่อยๆดี
ค่อยๆดีขึ้นเซนแฮร์โทนิกแบบ Plus 2 ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์เฉพาะคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางแต่ตอบโจทย์คนที่อยากจะบำรุงผมให้สุขภาพดีขึ้นและที่สำคัญคืออยากให้ผมที่มีสีขาวค่อยๆกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยฝากไว้ด้วยกับเซนแฮร์โทนิกแบบ Plus 2 ตัวนี้และสำคัญนะครับว่าวันนี้มาที่นี่โปรพิเศษนะครับ100สายแรกเท่านั้นนะครับซื้อ1แถม2ราคาเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับราคาเพียงแค่ 2,990 บาทได้อะไรบ้างได้ตัวเซนแฮร์โทนิกแบบ Plus 2 ตัวนี้1ขวดนะครับแถมให้เลยอีก1ขวดเท่ากับ2ขวดนี้คุณใช้ไปแล้ว4เดือนนะครับผมให้แชมพูไปอีก1ขวดนะครับผมเท่ากับ3ขวดนี้ 2,990 บาทจากราคาเต็มนะครับ 1,870 บาทนะครับผมเหลือเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นครับและเมื่อคุณซื้อสิทธิ์นี้ไปแล้วจะมีสิทธิ์แลกซื้อตัว Concentrate Hair Serum เซรั่มที่เข้มข้นตัวนี้เอาไปทาจอนคิ้วผมหนวดเขานะครับเพียงแค่199 บาทเท่านั้นนะครับผมจำกัดเพียงแค่100สายแรกนะครับย้ำนะครับว่าเฉพาะช่องทางนี้เท่านั้นโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 02 263 5997 นะครับย้ำนะครับที่เบอร์ 02 263 5997 หรือจะ add ไลน์ได้ที่ @WMTV หรือว่าจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างก็ได้นะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมหมดสิทธิ์100สายแรกนี้ไม่มีต่อให้ใครแล้วนะครับแค่100สายเท่านั้น
ใน4เดือนนี้คุณผู้ชมลงทุนเพียงแค่ 2,990
บาทเท่านั้นนะครับ
มีอะไรบ้างคะน้องยุ้ยขา
ก็จะมีเซน plus 2 นะคะแบบนี้2ขวดนะคะแล้วก็แชมพูอีก1ขวดนะคะเท่ากับซื้อ1แถม2แต่ถ้าใครซื้อโปรนี้ได้สิทธิ์แลกซื้อนะคะ concentrate แบบนี้บำรุงคิ้วบำรุงไรผมอย่างนี้นะคะ แท่งละ199 บาทเท่านั้นแต่ว่าให้แค่100สายใช่ไหมคะ
ครับผม
100สายค่ะ
โทรเลยค่ะที่เบอร์เลยเอ่ย
022635997 นะคะหรือว่า Line @WMTV นะคะหรือว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้ค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะของดีๆแบบนี้เราเอามาบอกต่อนะคะวันนี้ขอบคุณเซนแฮร์ค่ะและขอบคุณคุณหนึ่งและคุณยุ้ยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเยอะขอบคุณหนึ่งมาก
คำคมของเรามีอยู่ว่า
ขยันและโคตรรวย
ดีกว่า
เล่นหวยและโคตรจน
ลาแล้วคุณผู้ชมเรื่องหวยมองตากันเรื่อง
มองตา
กันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ